ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
และแน่นอนนะครับ ตอนนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพยังคงอยู่ที่พัทยานะครับ
ยก
วันนี้วันพฤหัสแล้วนะฮะเราอยู่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นพูดง่ายๆจนถึงวันที่
ครับผม
16 ตุลาคมนี้
ที่เทอร์มินอล 21 พัทยานะครับชั้น G ปารีสชั้น M ลอนดอนครับ
ไปกันให้เพียบเลย
ร้านเด็ดร้านดีบอกเลยบอกทุกครั้งว่าเขามากันเต็มที่เหนือใต้ออกตก
ใช่ อ๋อ
ถามว่าคุณผู้ชมจะกินของอร่อย
จริง
ของภาคเหนือ
ไม่มี
ต้องขับรถไปไหม
โอ้โหไม่ไหวหลาย
ไปเชียงใหม่เชียงราย
เสียเวลา
ชั่วโมง
ไปเลย
แต่มาที่พัทยานี่อาหารเหนือก็มี
ใช่
อาหารใต้ก็มีอีสานก็มีเวียดนามก็มีจีนก็มีเยอะแยะมากมาย
มีหมดเลยเพราะเราเอาของอร่อยไปรวมกันอยู่ที่นั่น
ใช่ฮะ
ครับ
นะพี่น้องครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับแล้วเจอกันแน่นอนนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้กะว่า
โอ้โห
นอนเล่นนี่คุณกะตั้งใจจะไปเล่นเรือไอ้นี้ด้วยป่ะ
สปีดโบ๊ท
เล่นโอ้คุณเล่นสปีดโบ๊ทผมเอาแค่สกูตเตอร์คุณไปสปีดเลยเหรอ
สปีดโบ๊ทเลยอ่ะ
คุณนี่โอ้สุดยอดเลย
โอ้โห โอ้โหรวยอ่ะ
นี่รวยจัดใครจ่ายตังค์อ่ะ
รวย
อ้าวใครล่ะบริษัทสิครับ
อ๋อเรื่องบิน
เดี๋ยวนะ
มันคือ activity ของพิธีกร
เดี๋ยวนะ อ๋อเจ้าของขับสกูตเตอร์
อ๋อ โอ้โหเจ้าของขับโอ้โหเด็ดจริงๆยังดีนะคุณขับเรืออะไรล่ะ
ลูกน้องขับสปีดโบ๊ท อ๋อผมขับเจ็ตสกีครับ
เจ็ตสกียังดีหน่อยนึกว่าไปเรือยอชต์อีกนะฮะ อย่าพลาดนะครับวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็วันอาทิตย์จบแล้ว
ครับ
ครับ
อยู่ที่นี่กันครัวคุณต๋อยยกทัพแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอยู่ในกรุงเทพอยู่
โห
มันมีความสุขมากนี่ไปเจอร้านร้านหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อไหมอายุ50
โอ้โห
ปีแล้ว
ใช่
50 ปีและถ้าพูดสถานที่มาท่านจะไม่แปลกใจละแถวนั้นอ่ะร้านแถวนั้นอร่อยทั้งนั้นเจริญนคร
ครับ
เจริญนครอะไรอะไรก็อร่อยเพราะว่ามันมีร้านเก่าแก่คนเก่าแก่ทำกันอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่เจ
ทุกร้านเลย ครับ เจ
เจริญ
ริญ
ริญนคร
นคร
นคร
ร้านห้าใบเถาครับหาง่ายครับอยู่ปากซอยเจริญนคร20ครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับร้านนี้นะครับห้าใบเถาขายมาแล้วเกือบ50 ปีครับคุณผู้ชมรุ่นแรกเนี่ย อาม่าจึงแซ่เจี่ยเนี่ยมีลูกสาวถึง5คนนะครับจึงตั้งชื่อร้านนี้ว่าห้าใบเถาครับด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับที่คงเส้นคงวาทำให้ร้านนี้มีลูกค้าขาประจำมากมายเลยนะครับปัจจุบันนี้ครับเป็นรุ่นที่3แล้วครับนั่นคือรุ่นของหลานๆคุณเบนคุณการเนี่ยมาช่วยกันสืบทอดต่อครับเมนูที่ร้านมีเยอะครับทั้งเกาเหลาเลือดหมูเครื่องครบจัดเต็มทั้งหัวใจตับไส้กระเพาะเสี่ยงจี้เลือดหมูก้อนโตๆพร้อมด้วยผักจิงจูฉ่ายครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับเส้นเล็กวุ้นเส้นบะหมี่โฟยำเขาก็อร่อยเครื่องเขาแน่นไม่เป็นรองใครเลยครับยิ่งเมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะครับหมูกรอบซีอิ๊วดำขอบอกว่าคือ the best เลยครับด้วยสูตรการทอดเฉพาะตัวจึงทำให้หมูของเขาเนี่ยกรอบฟูนุ่มและหอมสุดๆเลยส่วนเมนูวันนี้ที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นคือก๋วยจั๊บน้ำใสครับ เคล็ดลับครับจะอยู่ที่เน้นเครื่องต้องครบ จัดเต็มนะครับ หั่นชิ้นใหญ่ๆ เคี้ยวแล้วมันเต็มปากเต็มคำ มีทั้งความหนึบความนุ่มจากเครื่องในนะครับ ที่ผ่านกระบวนการล้างการต้มมาอย่างพิถีพิถัน ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ ได้ความกลมกล่อมหอมหวานจากน้ำซุป กินแล้วนะซดเข้าไปเนี่ยโล่งเลยครับ ขอบอก ร้านห้าใบเถานะครับ ปากซอยเจริญนคร 20 เปิด 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง หยุดวันจันทร์ แต่วันนี้มาอยู่ในรายการครัวคุณต๋อยเลยครับ
นี่คุณผู้ชมครับ ที่หนูกำลังเติมอยู่นี่คุณผู้ชมควันเห็นควันไหมนี่และเจ้าของร้านใจดีคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อมาเอาให้เราแล้วนั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดีครับ
นี่เลยครับ
พี่เบนกับพี่การครับ
นี่ข้างหน้าคือเบญจการนะครับ
ใช่
รู้ไหมลูกว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนลูกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะลูกยังเด็กอยากจะพูดให้ฟังว่าถ้าเกิดจะกินต้มเลือดหมูเนี่ยถ้าของโบราณจริงๆถ้าไม่มีจิงจูจ่ายไม่ใช่
ใช่
มันต้องมีหนูมีและที่เขาแน่ไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมฮะบางคนกินไม่เป็นเดี๋ยวเด็กนี่เด็กสมัยนี้เขามีผักกาดหอมให้
ใช่
ร้านไอ้คนไหนอยากกินผักกาดหอมก็กินไปแต่ถ้าคนไหนอยากกินจิงจูฉ่ายไปร้านอื่นไม่มีอ่ะร้านเขามีจิงจูฉ่ายนั่นอันที่หนึ่งอันที่สองท่านผู้ชม
ฮะ จิงจูชาย
ไอการทอดของเขาเนี่ย ดูดิครับนี่ไม่ใช่สเกลเจอร์นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับของจริงนะครับท่านผู้ชมดูดิครับดูนี่ฮะ
อันนี้ของจริงนะ
ดูดิครับ
สวยมากอ่ะ
ดูการเลือกสิครับเพราะฉะนั้นมันน่ากินมากและอีกอย่างหนึ่ง
สวยมาก
นะ
เอสซีอิ๊วเนี่ยหนูทำเองว่ะลูกหรือว่ามันเรามีสูตรประจำร้านประจำอยู่
ใช่ค่ะ เป็นของร้านประจำค่ะ
มันอร่อยจริงๆนะลูก อร่อยจริงขอเอามาอาบเลยได้ไหมลูก
โดนไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
เอาจิ้มกินกับหมูกรอบของเขาครับ
อร่อยจริงๆครับเนี่ยด้วย
ลองชิมก๋วยจั๊บ
จริงเปล่าวะเฮ้ยทำไมผมมัวแต่พูดอยู่แล้วไม่ทันอ่ะ
อร่อยมาก
คุณผู้ชมน้ำซุปนะ
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
ซุปอร่อยมาก
มีแห้งคอมีแห้งคอ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าน้ำซุปแบบนี้เชื่อว่าจริงๆนะฮะคนอื่นอาจจะเขาเรียกอะไรต้มตุ๋นไว้สัก10 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนี่เขาน่าจะประมาณ18 ปีเลยนะครับ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
นานไป
ย้ำนะครับนี่คือร้านห้าใบเถาอยู่ปากซอยเจริญนคร 20 เปิด 6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครึ่งทุกเมนูวันนี้ชื่นใจมากนะอร่อยมากจริง
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
แต่ที่แน่ๆนะครับผู้ชมครับ
เนี่ยอ่ะ
วันนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพเรายังอยู่ที่เทอร์มินอล 21 พัทยานะครับงานเราจะจัดไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้เลยนะครับชั้น G Paris แล้วก็ชั้น M London
โอ้
นะครับเราจะเอาของอร่อยจากทั่วทั้งประเทศเนี่ยมาไว้ที่นี่เราไปเจอกันนะครับผม
โห โอ้โหถ้าเจอกันครั้งหน้าแล้วปากก็ฉีกไปตรงนี้อย่าสงสัยเลยนะฮะผม
ไม่ใช่พวกเรานะโดนคนกระทืบ
ฮะ โดนคนอื่นนะโดนคนอื่นนะเล่นงานเรานะเอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับอีกครั้งหนึ่งครัวคุณต๋อยยกทัพวันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้เทอร์มินอล
อุ้ย ครับ
21 พัทยาแต่ถ้าไปเจริญนครอย่าพลาด5ใบเถาหนูตอนนี้เหลือกี่ใบเถาแล้วลูก
ครับ
เหลือ 5 ครบค่ะ
ยังเหลือ5อยู่เหรอยังครบอยู่เหรอ
โอ้โห
และไอ้ใบเถาเก่าๆมันไม่โอ้โห
สวยด้วยค่ะ
นั่นแน่ เห็นไหมเล่าท่านผู้ชมเห็นไหมเล่าอย่าพลาดครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมเปียกปูนใบเตยมะพร้าวอ่อนครับ การทำเพราะรักจึงเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น
เนียนนุ่มละมุน
ผมไม่เคยเจอเนื้อเปียกปูนที่มันเนียนขนาดนี้เลยนะ
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ดีใจด้วยจ้าดีใจ
ครัวคุณต๋อย